Submission grappling. And
ยกเดียว10 นาทีครับ
when the action begins, your referee in charge, Mr.
Submission Grappling
Olivier Coste. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Checkmat, representing Brazil, Eduardo Lulu Brasoto.
จากบราซิล เอดูอาโดครับ
And introducing his opponent, fighting out of the red corner. He is a BJJ World Champion,
แชมป์โลก BJJ ครับ
training out of Alliance, holding a BJJ record of 102 wins and 27 losses.
ชนะ 102 แพ้ 27
Also representing Brazil,
บราซิลเหมือนกันครับ
Fabricio Andre Otage.
ฟาบริซิโอ อังเดร ครับฟาบิโอซันเดย์ มีลูกไฟด้วยครับอังเดร พยายามจะขัดขากันอยู่ เอดูอาร์โดรวบเอวลากลงพื้นไปแล้วครับ ฟาบิโซป้องกันตัวอยู่ครับลุกขึ้นมายืนได้ เอากดลงมา ขึ้นหลังนะครับเอดูอาร์โด ลากลงมาแต่ฟาบิโอยังขืนตัวไว้อยู่ ไม่ลงกันทั้งคู่ครับ ลงพื้นจับขาครับ ฟาบิโซอันเด ยังทันกันอยู่ หัดขาไม่ลง เอาครับแหมจะ ทิ้งตัวแล้วก็ตามอัมบา ไม่ได้ครับฟาบิโซอันเด ทันอยู่ บิดลงมาฟาบิโออันเดพยายามบิด เอดูอาร์โดลงไปครับ ไม่ลง เอาหัวชนขวิดกันอยู่ ลงมา ไม่ยอมลงครับ เอา เอา เอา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 ติด armbar ครับ ยอมเหมือนยอมหรือเปล่า เหมือนยอมแล้วเมื่อกี้แหมเหมือนยูเอโดเหมือนจะตบแล้วมันก็ เหมือนจะ tap แล้วนะเมื่อกี้ เราเป็น reverse armbar ได้ armbar ติดแล้วครับติดแล้ว เอาหมุนกลับมาครับหลุดได้ครับเก่งมาก ฟาบิโออันเดย์ครับแก้ลูกนี้ได้สวย แต่ว่าโดน sub ไปทีหนึ่งนี่คะแนนก็ไปทางเอดูอาโดแล้วนะ เอดูอาโด กานซอตโต หัวโขกกันไปทีหนึ่งเมื่อกี้ โอ้รวบขาแล้วครับ โอ้เป็นโอ้โหดู ตอนนี้ ใครรัดใครอยู่ดูไม่ออก อ้าวเป็นหลุดออกมาแล้วครับ เหลืออีก3 นาที 18 วิ เอ้ยโอ้โห ไม่มีอะไรครับแค่รัดเอวเฉยๆ หลุดครับ ครับเป็นฝ่ายบุกแล้วครับฟาบริซิโอ อันเดรแต่ว่าตอนนี้ยังติดอยู่ถีบ เดี๋ยวเราถีบมาดันเข้าฟาบริซิโอดันเข้าเชือก เอารัดคอได้ครับเอดูอาร์โด เหลืออีก1นาที10วิ8วิ ก็ดูยังทันกันอยู่ครับแต่ว่าเอดูอาร์โดได้ ซับไปทีหนึ่งแล้ว น่าจะได้เปรียบกว่า
1 minute left.
1นาทีครับ รวบครับ เอดูอาร์โดพยายามจะบุก เอาครับแม่พยายามจะ armbar ยังไม่ติด รัดเอว10 วินาทีแล้วครับ โอ้ย เอาติด armbar อยู่ ติดครับแม่ เอดูอาร์โดน่าจะชนะนะครับเพราะซับได้2ที
Ladies and gentlemen, after 10 minutes of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision, Fabricio
ได้เป็น เอกฉันท์ครับ เป็นฟาบริซิโอ อันเดรครับ
Andre.